ก็มันไม่ได้ผลไง
ที่มันเคยเป็นคือ ถ้าเราปกป้องบ้านเมือง คนจะเรียกเราว่าฮีโร่
Jupiter's Legacy ที่กำลังจะเข้าฉายใน Netflix นั้นเป็นเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่อีกเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะมีคุณผู้ชมหลายท่านให้ความสนใจอยู่นะครับวิดีโอนี้ The Moof ก็เลยเอาข้อมูลเบื้องต้นมาเล่าให้ฟัง แต่ว่ามันอาจจะมีการพูดถึงตัวเนื้อเรื่องในช่วงต้นด้วยนะครับ เอาเป็นว่าแจ้งเตือนเอาไว้ก่อนดู แล้วผมให้เวลา ห้า วินาทีในการตัดสินใจนะว่าจะไปต่อหรือเปล่า Jupiter's Legacy นั้นเป็น comic ที่เขียนขึ้นโดยมาร์ค มิลเลอร์ในปี สองพันสิบสาม เกี่ยวกับนักเขียนท่านนี้ก็ต้องบอกว่าเขาได้ร่วมงานการเขียนการ์ตูนมาเยอะมากนะครับ ทั้ง Marvel Comics เช่น Event Civil War ในปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด ที่เขียนร่วมกับ Steve McNiven หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของ Old Man Logan ก็เป็นฝีมือของ Mark Millar ด้วยเช่นกันนอกจากนั้นมาร์กยังได้ฝากผลงานเอาไว้ในเรื่องราวของ Justice League of America ในช่วง Secret Files and Origin เรื่องราวของ The Flash Volume ทู หรือว่า Superman Adventure ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันหนึ่ง เป็นต้นครับ คือสรุปว่าเขาไม่ใช่หน้าใหม่ในวงการการ์ตูน ฉะนั้น Jupiter's Legacy ที่แต่งโดยมาร์กเอง จึงเป็นการ์ตูนที่น่าสนใจนะครับ กระทั่ง Netflix เอามาทำเป็น Live Action ในที่สุดเรื่องราวของ Jupiter's Legacy นั้นกล่าวถึงกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ที่เรียกตนเองว่า The Union จุดเริ่มต้นของพวกเขานั้นมาจากตัวเอกอย่างเชลดอนแซมสันได้ฝันเห็นเกาะแห่งหนึ่งที่เขาเชื่อว่าภายในเกาะได้เก็บซ่อนอะไรบางอย่างที่จะช่วยกอบกู้อเมริกาจากสถานการณ์ The Great Depression ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวก็คือไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ที่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในทวีปอเมริกาเหนือและก็ทวีปยุโรปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับหรือว่าก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและค่อยๆขยายวงกว้างไปยังนานาประเทศทั่วโลกผู้เขียนได้หยิบเอาช่วงเวลานี้มาเป็นจุดตั้งต้นนะครับ โดยหลังจากที่ฝันเห็นแบบนั้น เชลดอนภรรยาของเขา พี่ชายและก็เพื่อนๆก็ได้เดินทางไปยังเกาะดังกล่าว พร้อมกับการค้นพบพลังซูเปอร์ฮีโร่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล จากนั้นเชลดอนก็เดินทางกลับมาช่วยกอบกู้อเมริกาด้วยพลังที่เพิ่งได้รับมานะครับ The Union ได้ช่วยเหลือประเทศชาติโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ทั้งการเข้าร่วมศึกสงครามโลกครั้งที่สอง ฟื้นฟูเศรษฐกิจรวมถึงการเผชิญหน้ากับความขัดแย้งต่างๆนับไม่ถ้วนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วีรกรรมของ The Union นั้นเป็นที่รับรู้ต่อทุกคนจนทำให้พวกเขากลายเป็นตำนานที่มีผู้คนให้การเคารพนับถือ แถมยังเป็นแบบอย่างให้กับสังคมชนชาวอเมริกันจนมาถึงปัจจุบันอีกด้วย เรียกได้ว่ากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปเลยนั่นเอง แม้พวกเขาจะเริ่มอายุมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตามทีนี้ปมปัญหาของเรื่องมันตั้งต้นตรงที่ลูกๆของพวกเขาเนี่ยแหละครับ เนื่องจากตัวลูกของแต่ละคนก็ดูเหมือนจะต้องแบกรับความหวังเอาไว้ เนื่องจากพ่อแม่นั้นทำเพื่อประเทศชาติไว้ซะดิบดีเลย แต่ถ้าว่าตัวตนของลูกจะสะท้อนแง่มุมต่างๆที่จะนำพาเราไปสู่บทสรุปแบบไหน อันนี้เราต้องมาดูในตัวซีรีส์ที่เข้าฉายกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ประเด็นต่อมาก็คือการเคารพต้นฉบับจะมีมากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้จากข้อมูลบอกว่าทางทีมสร้างได้เชิญมาร์คมิลเลอร์ให้มาเป็น Executive Producer ด้วยนะครับ ฉะนั้นตัวแก่นเนื้อเรื่องน่าจะถูกรักษาเอาไว้แน่ๆ แต่ก็มีไอเดียเสริมเข้ามาด้วยนะครับว่าตัวซีรีส์อาจจะทำไม่เหมือนใน comic ทั้งหมด อารมณ์ก็คงจะคล้ายๆกับ เอ็ม ซี ยู ที่มีแนวทางมีจักรวาลเป็นของตัวเองซึ่งส่วนตัวผมอยากให้เป็นแบบนี้นะครับ เพราะถ้าคุณผู้ชมหรือว่าแฟนๆอยากไปอ่าน comic ควบคู่ด้วย ก็จะได้เนื้อเรื่องในอีกเวอร์ชั่นมานั่นเอง ยังไงก็ตามในท้ายสุดแล้วนะครับ Jupiter's Legacy อาจจะมีใจความสำคัญที่เป็นภาพยนตร์ดราม่าแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ที่น่าจะมาในแนวทางของหนังอย่างโลแกน หรือว่าคอนเซปต์ของ Civil War ที่ทางผู้เขียนค่อนข้างเชี่ยวชาญ และมักจะนำเสนอเรื่องราวในทิศทางนี้มาโดยตลอด อีกทั้งหนังคงใส่ความแฟนตาซีในด้านของพลังเหนือมนุษย์เข้ามาด้วย เพราะถ้าอ้างอิงจากการ์ตูนนะครับฮีโร่หลายคนก็มีพลังที่แตกต่างกัน และก็มีความเฉพาะตัว ซึ่งมันก็จะทำให้ Jupiter's Legacy ตอบโจทย์คนดูที่หลากหลาย ซึ่งตัวซีรีส์จะดีหรือว่าไม่ดีต้องรอดูกันอีกทีในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนะครับ แถมอีกเรื่องในประเด็นท้ายสุดเกี่ยวกับนักแสดงก็จะมีจอร์จดูฮาเมลนะครับมารับบทเป็นเชลดอนแซมสันที่ได้กลายเป็นฮีโร่หัวหน้ากลุ่มในสมญานาม The Utopian ซึ่งจอร์จนั้นเคยรับบทเด่นมาแล้วในตำแหน่งวิลเลียมเลนน็อกซ์จาก Transformer นั่นเองครับ คนที่สองเลสลี่บิฟนั้นมารับบทเป็นเกรซซิมสันที่มีตำแหน่งฮีโร่ในนาม Lady Liberty เอเลนาคอร์โพริสรับบทเป็นโคลเอแซมสัน แอนดรูว์ฮอร์ตันเป็นแบรนดอนแซมสันนะครับ โดยทั้งคู่ก็คือลูกๆของเชลดอนและเกรซที่ได้รับพลังซูเปอร์ฮีโร่มาจากผู้เป็นพ่อแม่ เบนแดเนียลรับบทเป็นวอลเทอร์แซมสันที่เป็นพี่ชายของเชลดอน เขาได้กลายเป็นฮีโร่ที่มีชื่อว่าเบรนเวฟ และคนสุดท้ายก็คือไทเลอร์เมนรับบทเป็นแบล็กสตาร์วายร้ายของเรื่องนั่นเองครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ดูจบค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะคุยเรื่องอะไรประเด็นไหนให้คุณผู้ชมได้ฟังเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้บ้าง ยังไงก็รอติดตามที่ Channel The Moof นะครับ นอกจากนั้นก่อนจากกันไปคุณผู้ชมที่ใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นประจำ The Moof ก็ขออนุญาตฝากตัวช่วยถนอมสายตาจาก Ophtus เอาไว้ด้วยนะครับ ตัวแว่นนั้นสามารถกรองแสงสีฟ้าที่ทำให้การดูหน้าจอนั้นสบายขึ้น ไม่ว่าจะทำงานเล่นเกมหรือว่าดูหนังดูซีรีส์ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ อีกทั้งแว่นยังมีความแข็งแรงน้ำหนักเบาพกพาง่าย คุณผู้ชมที่สนใจก็แวะไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ facebook dot com slash ophtus นะครับ และถ้าใช้ Code The moof ก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะ เอาละครับ แล้วสำหรับวิดีโอนี้ The Moof ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ